ให้น้องดูปลา สวย คนสวย โอ้ยนี่ปลาอะไร อุ้ย น้องคนมาดูปลานี่เลยตัวใหญ่ด้วย ปลาหมอสีดูปลาหมอสีแล้วไป
อ่าโอ้โห
ชอบชอบ โอ้ลูกไปโม่ กลัวเหรอลูก นี่นี่นี่ดูปลานี่นี่นี่ นี่ดูตัวใหญ่
อ๋อมีมีแค่นี้ดิ
มีอีกมีอุโมงค์แล้วไปนู่นมีแค่นี้แหละ ปลาอะไรนะ
กลัวไหมปลาลูกอยู่ข้างใน ไม่กล้าเดินเลยทีนี้ ไม่กล้าเดิน เดิน น่าจะเอาสายจับเดินมานะ
มาเร็วเดินมาเดินมาหายาย
นี่สวยว่ะ เฮ้ยเนี่ยว่านดูดิ ว่านดูดิ โห คำเดียวหมดอ่ะ
ไม่เห็น เพิ่งนึกขึ้นได้เหรอ
นี่ไงลูกโอ้กลัว
ปลามันอมปลา จูจู
ถ้าขยับไปนู้นเห็นปลาตัวใหญ่
เข้ามาแล้วเป็นไงบ้างอะ เอ็ม อาร์ ไอ ไม่เคยทำ
อันนี้ทำทีซีสแกน
มีตะปูไหมเนี่ย
ใช่
ซี ทีสแกนทำยังไงวะพี่ก็แค่เข้าไปนอนเครื่องหมุนไปหมุนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวนี้ตัวนี้
ยายเขาถ่ายคลิปกันอยู่ ยายอ่ะ
ถ่ายได้
เสียดาย
นี่ไงเดินเดินเข้ากล้อง วิดีโอ
ปลาเก๋าลูก ถ่ายกับปลาเก๋าตัวใหญ่ไหม
มองมองหน่อยเถอะ
นี่ ตัวใหญ่มากเลย
ปลาตัวนี้มันขี้เกียจว่าย
มันนอน นะ วิดีโอวิดีโอ เดี๋ยวเร็วเขาด้วยเขาด้วยมาเร็ว มาเร็ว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 
วิดีโอ หอมหน่อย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 
ไอ้นี่เอาหมอ